ำแนะนำที่ใช่ที่สุดสำหรับมือใหม่ไลฟ์สด ที่อยากจะออกมาไลฟ์แล้วมีรายได้ คุณคือคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่ออกมาไลฟ์สดหน้ากล้อง แล้วมีความต้องการผลลัพธ์ก็คือว่าอยากจะสร้างเป็นรายได้เป็นอาชีพอีกช่องทางหนึ่งของคุณครูตุ๋ยก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ออกมาสร้างตัวตนนะคะ ด้วยการไลฟ์สดต้องการที่จะมีรายได้จากการออกมาพูดหน้ากล้องคำแนะนำนะคะที่ครูตุ๋ยนำมาใช้เองนะคะ ที่มาแบ่งปันก็คือว่า เนื้อเรื่องหรือหัวข้อที่คุณออกมาแบ่งปันนะคะ ต้องเป็นเรื่องที่คนในช่องของคุณนะคะเขาต้องการ แล้วสามารถที่จะไปแก้ปัญหาให้กับเขาได้ หรือมีประโยชน์นะคะที่จะทำให้คนในช่องของคุณนะคะเขาสามารถเปลี่ยนจากจุด A แล้วไปจุด B นะคะ ซึ่งเป็นการเติบโตของตัวเขานะคะ เขาจะรู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์ และที่สำคัญค่ะ เรื่องที่คุณมาแบ่งปันนั้นนะคะ ถ้าคุณนะคะนำไปใช้แล้วนะคะ แล้วตกผลึกแล้วออกมาแบ่งปันด้วยสไตล์ของคุณเองนี่แหละค่ะ นั่นแหละค่ะของแท้เลย เพราะว่าคนที่ฟังอะค่ะเขาจะรับรู้ได้ว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องจริง มันเป็นของจริงที่คุณนำไปใช้นะคะ เขาสามารถสัมผัสได้ เวลาคุณออกมาไลฟ์มันจะมีอารมณ์ร่วมอะค่ะ กับเนื้อหาที่คุณออกมาไลฟ์สดนะคะ ซึ่งจุดนี้นะคะจะเป็นความต่างนะคะ ปัจจุบันเราจะไม่ได้แข่งกันที่ข้อมูล เพราะข้อมูลนะคะ ช่องไหนช่องไหนเนี่ยเขาก็สามารถมีกันได้ แต่ความต่างค่ะ นั่นคือความ expert หรือความเชี่ยวชาญที่เกิดจากคุณนะคะ ตกผลึกเองเหมือนครูตุ๋ยอะค่ะ อดีตเป็นวิทยากร แล้วได้นำความรู้นะคะในการออกไลฟ์สด แล้วเราก็ได้แก่นแล้วอ๋อ มันคือจุดนี้เองก็ออกมาแบ่งปัน วันนี้ใครได้ไอเดียพิมพ์คำว่าได้ค่ะครูตุ๋ย Life Expert